สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมไมโลจากศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ใครว่าไม่ใหญ่เราว่าใหญ่ไว้ก่อนนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ครับอย่างที่เห็นเลยจะจะกันเลยคันสีขาวสว่างจ้ามาพร้อมกับตู้ใหม่นะครับผมผมเลยพารถคันนี้นะครับรถทำงานมาให้นะครับนั่นก็คือตัว Toyota REVO ปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะหน้าหมูป่าเลยเป็นตัว สองจุดสี่ เจ ที่สำคัญเกียร์ออโต้นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับนั่นก็คือตัวกระจังหน้าแน่นอนอยู่แล้วว่าพอเป็นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ หน้าเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นโฉมหน้าหมูป่ามีเขี้ยวมีคมนี่เท่ๆหล่อๆข้างหน้าก็ดุดันครับตามสไตล์ของเจ้าตัว REVO ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้อ่าแล้วเราเดินไปดูข้างด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนี้ นี่ อย่างแรกเลยอันนี้คือเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับผมนั่นก็คือตัวล้อ Maxwell นะครับเป็นตัว Max ที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบาขับขี่ง่ายแล้วก็ เป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด หลายๆคนน่าจะชอบนะเพราะว่าแบบสายสายซิ่งนิดนึงอะไรอย่างนี้เพราะว่าต่อให้เราแบบมีรถเป็นใช้ทำงานอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีความแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเท่ๆดีนะอันนี้ขอบ สิบแปด นะครับเดี๋ยวผมอ่านเลขดอกให้ฟังนะครับนั่นก็คือ สองสามห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ หนึ่งแปด ที่สำคัญครับ ดอกนี้ยางนี้ยังใหม่อยู่เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยใหม่ๆเลยครับอ่ะเข้าไปดูข้างในกันหน่อย นี่ โช้คเหมือนเดิมนะครับ ไม่ปรับแต่งใดๆเลยคันนี้เดิมๆเลยสภาพยังใหม่อยู่เลยใหม่น้อยด้วยไปดูกันด้านหลังต่อเลยดีกว่า นี่อ่ะนั่งกันอีกรอบนึง ข้างหลังนะครับเราเปลี่ยนมาเป็นยางบรรทุกมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นล้อกระทะธรรมดาครับแต่ว่าตัวยางนี้อ่าเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับ อ่าอ่านให้หน่อยละกัน สองสองห้าทับเจ็ดห้า อาร์ หนึ่งสี่ ซี นะครับเป็นล้อขนาด สิบสี่ นิ้วครับตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันเพราะฉะนั้นหน้าและหลังเราเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนกระทะมาให้เรียบร้อยแน่นอน ด้านหลังครับ ที่เห็นนี่ใหม่ๆอยู่เลยนะตู้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวให้ดูความใหม่เอื้อ กว้างมาก เป็นไงน้องติวกว้างไหม ได้กลิ่นไหม กลิ่นนะไม้ยังใหม่อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ให้หน่อยหน่อย แน่นหนา ข้างหลังแม็กไลเนอร์ยังเป็นเดิมๆจากตัวโรงงานนะครับเห็นสัญลักษณ์โตโยต้านั้นไหมข้างในสูงอยู่ประมาณสองเมตรแปดได้ใช่ไหมน้องติว
ใช่ค่ะ
เออข้างในค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับใครที่เน้นบรรทุกโดยที่ไม่ได้บรรทุกหนักมากเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้เสริมช่วงล่างมาเพิ่มพวกแหนบพวกเพลาลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ได้ประมาณสองตันถึงสามตันประมาณนี้ถ้าพวกขนแฟลตเคอรี่ เจ แอนด์ ที ไปรษณีย์รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้หนักมากรวมถึงบางคนอาจจะแบบบรรทุกไข่บรรทุกอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยแล้วก็มันเป็นเกียร์ออโต้ก็ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายๆเช่นเดียวกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อดีกว่าเดี๋ยวปิดนี่ก่อน ตัวล็อกค่อนข้างแน่นหนานะครับมีให้ล็อกแล้วก็มีตัวเกี่ยวนี่เอาไว้เวลาเปิดอะไรอย่างนี้ครับอ่ะเราก็มาดูข้างล่างอย่างแรกที่เห็นก่อนเลยเราติดไอ้นี่ให้นะครับเป็นตัวเหล็กค้ำแต่งแบบว่าหลบป้ายทะเบียนมาให้ด้วยก็เห็นป้ายทะเบียนชัดเจนไม่โดนตำรวจแน่นอนอ่าด้านล่างนี้ครับผม ลองดู ล้อยางอะไหล่เหมือนเดิมครับสภาพทุกอย่างเดิมครับโช้คเดิมแหนบเดิม ทุกอย่างยังสภาพดีอยู่สนิมไม่ขึ้นด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในห้องโดยสารกันดีกว่า ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ครับ รุ่น สองพันสิบเก้า ตัวนี้เขาให้มาเป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวโลเผื่อสตาร์ท ให้ผู้ชมได้ดู คันนี้สบายสบายตัวนี้เป็นตัวออโต้แล้วก็ ระบบไฟฟ้าค่อนข้างทั้งหมดเลย ภายในถือว่ากว้างมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเป็นคอนโซลค่อนข้างที่จะใหญ่โตก็เป็นตัว Revo นะแล้วก็ตัวแผง Entertainment นี่ครับผมอ่ะซูมดูใกล้ๆเหมือนกันครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นไหนเขาก็ใส่มาให้หมดแล้วขนาดนี้เป็นแค่ สองจุดสี่ เจ นะเป็นตัวเริ่มต้นตัวนี้เขาก็ใส่มาไม่ว่าจะเป็นบลูทูธต่อนี่ครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ สาย ยู เอส บี บอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อย ใครอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเราอยากได้เป็นตัวเหมือนเกียร์ manual แต่จริงๆแล้วตัวเกียร์ออโต้อ่ะพอเราเอามาแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายสมมุติเป็นผู้หญิงยิ่งชอบมากผมว่าผู้หญิงอาจจะชอบมากเลยเพราะว่ามันขับง่ายแล้วก็มีฟังก์ชันครบทุกอย่างก็คือมันมันสะดวกสบายกว่า manual อยู่แล้วเพียงแค่ว่าโอเค ตัวคันนี้อาจจะต้องขับแบบที่เราไม่ได้สมบุกสมบันมากไม่ได้บุกน้ำลุยไฟเข้าป่าอะไรลึกๆก็คือขนส่งในเมืองหรือว่าขนส่งต่างจังหวัดโดยที่แบบน้ำหนักไม่ได้เยอะตัวนี้สบายๆเกียร์ไม่พังแน่นอนเพราะออกแบบมาได้โอเคอยู่แล้ว ข้างในคอนโซลก็ค่อนข้างกว้างครับมีที่วางของที่วางแก้วน้ำนี่ดูตัวเบาะยังสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าด้วยนะเออเป็นตัวเป็นเบาะผ้านะครับสีดำ สบายแอร์เย็นนะครับช่องมีมาเยอะแยะไปหมดเลยนี่ อ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อย มาไปกันไวๆฮึบ เอาเอา ได้ยินเสียงชัดเจนนะนี่ เสียงเครื่องเดินนิ่งเรียบ แล้วก็ตัว Toyota เขาก็จะปิด ป้าย มอกมาไว้ตรงนี้รวมถึงแผ่นเพจป้ายทะเบียนก็มี หลักฐานชัดเจนครับรวมถึงพวกซีลน็อตนี่ทุกตัว ซูมได้เลยไม่มีรอยแกะเลยนะครับแน่นอนว่าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมอย่างแน่นอนไม่ก่อไม้ด้วยอะถ้าเกิดว่าใครไปตรวจสอบคือถ้าเกิดว่ามาจองหรืออะไรเงี้ยเรามาตรวจสอบแล้วเจอว่าแบบมันไม่ตรงปกอย่างที่เราเคลมไว้เรายินดีรับคืนเต็มเงินเลยนะครับอ่ะนี่พอให้ดูกันเป็นคร่าวๆ เออ ผู้หญิงผู้ชายขับสบายๆมากเลยนะคันนี้ นี่โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตัว สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ เจ เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับส่วนโปรโมชั่นมีอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นส่วนลดให้ไปเลย สามพัน บาทจุกๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่จริงๆแล้วเราก็เปลี่ยนถ่ายมาให้ก่อนเรียบร้อยรวมถึงเช็คระยะมาให้เรียบร้อยและอื่นๆอีกเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างบนนี้ให้นะ ก่อนจากกันไปนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลรวมทั้งหมดเลยสำหรับตัวรีวิวคันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะครับจุดเด่นๆของมันเลยหนึ่งครับผมราคาที่เอ่อประหยัดนะ <laughs> เพียงแค่เท่านี้เองสองก็คือคันนี้ครับผมเราจดทะเบียนลงเล่มทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้ที่อันใหม่ๆเนี่ยที่เราติดมาให้นะครับเราลงทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยรวมถึงดำเนินการเรื่องต่อภาษีต่อพรบทุกอย่างการโอนฟรีหมดเลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะสะดวกสบายกับคนใช้งานจริงๆแล้วอ่ะคนที่ซื้อรถในในเรื่องพวกพวกเชิงพาณิชย์อ่ะจะรู้อยู่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อรถมาแล้วเราต้องไปติดตู้ติดคอกหรืออะไรพวกนี้การต่อพวกนี้ในการทำเรื่องเกี่ยวกับที่กรมขนส่งอ่ะค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วก็เสียตังค์เป็นพันบางคันเป็นหมื่นด้วยซ้ำอันนี้เราจัดมาให้เรียบร้อยนี่ก็คือหนึ่งจุดเด่นของเราและสามนั่นก็คือคันนี้ไม่เพียงแค่ หกหมื่ สี่พัน โลเท่านั้น และสุดท้ายนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ เพราะนั้นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ขนหนักอยู่ประมาณ สอง ตัน สอง ตันหน่อยๆ จนถึง สาม ตันเงี้ยครับผมแล้วก็ขนในเมืองไม่ได้วิ่งในทางที่มันครุขระมาก เป็นผู้หญิงขับด้วยอ่ะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมาสรุปให้ฟังสำหรับเจ้าคันนี้นะครับใครชอบใครสนใจหรือว่าอาจจะอยากไปดูเป็นตัวอื่น ถามถึงออปชันตัวอื่นๆ หรือต้องการดูเป็นจุดพิเศษแบบว่าเออไมโลครับถ่ายตรงนี้ให้ผมดูหน่อย ผมอยากดูอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆของเราก็ค่อนข้างที่จะเน้นในการขายทางออนไลน์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถยังมาไม่ถึงเต็นท์เลยก็คือลูกค้าสอยไปตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในสต็อกออนไลน์เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็มาดูกันก่อน แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการจองก็เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไงก็ตามนี้เลยละกัน อ่ะ เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ หก สาม สาม หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ไมโล ศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ อ่ะโอเค เล่นมาเยอะแล้ว โอเค วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลอง test drive กันนะครับ ลองขับรถให้ดูกันว่าภายในเป็นยังไงบ้าง อ่ะ อย่างแรกเลยนี่ ภายในก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็โอเคครับ มีช่องเก็บเยอะมาก ไฟเฟยสว่างพร้อม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวเราเริ่มไปเลยดีกว่า อืม ฮึบ นี่ ไปนะครับ อ๋อ เบรกก่อน ลืมอย่างหนึ่งนะครับ นี่ ขับรถขับขี่ต้องปลอดภัยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างไม่ดีนะ โอเค แต่จริงๆ เดี๋ยวมันก็มีสัญญาณเตือนอยู่แล้วแหละ รวมถึงด้านข้างคนขับด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่านั่งแล้วไม่รัดเข็มขัด มันร้องลั่นมาก ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีด เป็นออโต้ครับ สองจุดสี่ ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันอยู่นะ แล้วก็การรับน้ำหนักค่อนข้างโอเค ยิ่งใครที่เป็นสายกระบะจะรู้อยู่แล้วแหละว่าจุดเด่นของตัว Toyota Revo เนี่ยเขา เรื่องความแรงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เบาเลย ในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ก็มีมาพร้อมหนึ่งสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับ นั่นก็คือตัวที่มันต่อบลูทูธแล้วก็พวกรับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าการใช้ฟังก์ชันเนี้ยสำหรับการที่เป็นขับรถเพื่อทำงานอ่ะค่อนข้างที่จะจำเป็นนะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยต้องหยิบโทรศัพท์มากดรับอะไรอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดรับโทรศัพท์ผ่านเนี้ยเวลาที่แบบเออโทรหาลูกค้าปลายทาง จุดส่งของหรือว่าจุดรับของโทรคุยกับนายโทรคุยกับลูกน้องเงี้ยเราว่ากดตรงเนี้ยแค่เนี้ยเราก็คุยคือมันดังมากเลยนะมันดังเพราะมันออกมาเป็นลำโพงตัวใหญ่ ก็เลยว่าเออตัวนี้คือมองใครอาจจะมองว่าแบบว่าเออเราใช้รถเพื่อทำงานไม่ต้องอะไรวุ่นวายแต่พอเราเรามีฟังก์ชันเนี้ยรับรองเลยว่าทุกคนใช้แล้วจะชอบมากมันมันมันใช้งานได้จริงๆประเด็นคือตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ตัวเครื่องค่อนข้างแรงอ่ะเดี๋ยวโลตบเป็นเกียร์ธรรมดา นี่ ก็กระชากอยู่นะไวไหมน้องติวน้องติว เออ ในการเบรกอ่ะเดี๋ยวลองเบรกให้ดู โอเคอันนี้ผมมองข้างหลังแล้วนะว่าไม่มีรถ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับค่อนข้างเงียบ ได้ยินเสียงภายนอกไหมน้องติว
ไม่ค่อยได้ยิน
เออก็โอเคครับแล้วก็ไม่ได้โครงเคงด้วยติดตู้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเอาไว้ตัดสินใจกันละกันโอเค